สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอดูแองเจล่าเปิดไพ่เปิดดวง by แองเจล่าบาร์บี้ หมอดูเมืองตรังค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดดวงให้กับราศีเมษประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูซิว่าเพื่อนๆที่เกิดใน ราศีเมษจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาบ้างนะคะ ผู้ใดที่สนใจจะเช็คดวงให้ละเอียด สามารถติดต่อโดยตรงมาได้กับ หมอดูแองเจล่านะคะ ทาง Facebook Angela Barbie ค่ะ ไอ ดี ไลน์ Angela Barbie ตัวพิมพ์เล็กติดกันนะคะ หรือช่องทาง YouTube Angela หกห้าหกห้า WorldClass ค่ะ ทางโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง นะคะ อย่าลืมนะคะ วิบากกรรมหรืออุปสรรคต่างๆที่มีในชีวิตของคุณ มีทางออกทางแก้ไขให้ทุเลาเบาบางได้ค่ะ หากคุณได้รับ การแนะนำจากผู้รู้นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าเพื่อนๆที่เกิดในราศีเมษประจำเดือนตุลาคม ใบแรกของเขาคือตัวแทนของเขาเองนะคะ ได้เป็นใบ Eight of Swords ค่ะ หรือความหมายว่าแปดดาบค่ะ ใบแปดดาบคือภาวะบางอย่างของอุปสรรคที่รายล้อมในชะตาชีวิตของคุณนะคะ ช่วงนี้ดวงของคุณจะเป็นดวงของอุปสรรค มีเรื่องมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ซึ่งมีปัญหา การงานมีปัญหา และสุขภาพก็มีปัญหาด้วยเช่นกันค่ะ ทุกอย่างตึงตัว ทุกอย่างอยู่ในที่คับขัน ทุกอย่างอยู่ในกรอบ กระดิกตัวไม่ได้นะคะถ้าเปรียบเรื่องของความรักก็ประมาณว่าคุณก็มีเรื่องเครียดกุ้มใจ แล้วก็มีปัญหาหลายอย่างเข้ามาประเดประดังเข้ามานะคะ ส่วนสุขภาพคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ เข้าไปอยู่ในห้องแคบๆหรืออยู่ในสถานที่ที่กักตัว กักบริเวณก็ได้นะคะส่วนถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะ หมายความว่าเงินของคุณตอนนี้อยู่ในสภาวะของการตึงตัวค่ะ การใช้จ่ายก็สามารถใช้จ่ายได้ในกรอบที่ตั้งเอาไว้เท่านั้นค่ะ ใบต่อมานะคะ เป็น ตำแหน่งของ สิ่งที่ปิดหน้าของคนที่เกิดในราศีเมษนะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ ใบนี้จะมีอิทธิพลกับชีวิตคุณค่ะ ใบที่ได้คือใบ Five of Wands ค่ะ ใบห้างานนะคะ หมายถึงว่าคุณกำลังมีศัตรูทางการงานนะคะ เป็นศัตรูที่ มางัดข้อคุณเลยค่ะ ตั้งใจที่จะเป็นศัตรูกับคุณจริงๆนะคะ และเป็นศัตรูตัวฉกาจของคุณที่คุณจำเป็นจะต้องเอาชนะเขาให้ได้ด้วยค่ะ อันนี้แย่หน่อยนะคะ เพราะเท่ากับว่าช่วงนี้ดวงคุณไม่ค่อยดีเลยค่ะ ศัตรูนี้อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ หรือในเรื่องของการเงิน และในเรื่องของการงานด้วยค่ะ ถือว่าเป็นใบที่เลวร้ายใบหนึ่งนะคะ เพราะรวมถึงการเล่นใช้สิ่งเร้นลับ สิ่งที่มองไม่เห็นตัว เกี่ยวข้องกับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำด้วยค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายนะคะ ทำดีแล้วก็ไม่ได้ดีค่ะ ทำดีตั้งใจทำ ตั้งใจทำงานก็ไม่ดีค่ะ มันมีอะไรบางอย่างทำให้ทุกอย่างมันพลิกผันไปหมดค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งทางการงานค่ะ ใบที่ได้เป็นใบ Eight of Wands ค่ะ เป็นใบแปดงานนะคะ แปดไม้เท้า แปดกระทาค่ะ ความหมายของใบนี้หมายถึง งานที่คุณทำ คุณจะได้งานที่สุขสบายค่ะ งานที่ไม่ต้องเหนื่อย งานที่ต้องมีคนอื่นมาทำให้ และคุณรับเงินรับทรัพย์ ช่วงนี้คุณจะสบายค่ะ หรืออาจจะอยู่แบบนิ่งๆ แต่ก็มีคนมาเลี้ยง มีคนมาดูแล มีคนอุปถัมภ์ ในตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งทางการเงินค่ะ ของคนที่เกิดในราศีเมษประจำเดือนตุลาคม หกสี่ นี้ ได้เป็นใบ Knight of Swords ค่ะ เป็นใบอัศวินแห่งดาบ เป็นใบพ้นเคราะห์ เป็นใบโชคลาภบารมี เป็นใบวาสนาบารมีค่ะ อุปสรรคต่างๆในอดีตที่คุณผ่านมา มันผ่านพ้นไปแล้วค่ะ ตอนนี้คุณไม่มีปัญหาไม่มีสิ่งเลวร้ายอะไรเข้ามากล้ำกลายในชีวิตของคุณแล้วนะคะ คุณจะเจอแต่ความสุข ความสำเร็จ ความสุขสบาย และมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของความรัก ความรักได้เป็นใบ Nine of Pentacles ค่ะ เก้าเหรียญ ใบเก้าเหรียญนี้ในความหมายของมันหมายถึง คนที่มีเงินสามารถเก็บเกี่ยว เงิน และดอกผลของการมีเงินของตัวนะคะ ทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุข มีความสบาย มีความสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ ไม่มีอะไรขัดสนทางด้านการเงิน มีแต่คำว่าเศรษฐีเท่านั้นค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ เงินทำให้คุณมีความสุข และเก้าเหรียญก็เป็นเงินก้อนใหญ่ ซึ่งคุณอาจจะรับในเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของสุขภาพค่ะ สุขภาพได้เป็นใบ Three of Swords ค่ะ หมายถึงสามดาบ ใบสามดาบก็คืออุปสรรค รักสามเศร้า ถ้าเป็นความรักก็เราสามคนรักสามเศร้า ส่วนถ้าเป็นเรื่องของการงานก็มีศัตรูคู่แข่งทางการงานค่ะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถามว่าสุขภาพดีไหม สุขภาพก็ไม่ได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็ควรหมั่นดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อจะให้ชีวิตของคุณมีความสุขในโอกาสต่อไปค่ะ ในตำแหน่งต่อมาตำแหน่งของศัตรูค่ะ ศัตรูเป็นใบ Seven of Pentacles นะคะ ศัตรูคือใบเจ็ดเหรียญค่ะ ศัตรูของคุณนะคะ ตอนนี้ก็ผลิตเงินผลิตทองได้มาถึงเจ็ดเหรียญแล้วนะคะ คือการเก็บเกี่ยวเอาผลผลิตที่ได้ลงทุนได้ร่วมทุนได้ลงแรงไว้ในอดีต ตอนนี้ได้เป็นผลผลิตได้มาเป็นกอบเป็นกำนะคะ และสามารถที่จะเก็บเอาผลผลิตนี้ต่อยอดไปเป็นดอกผลได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจำเป็นที่จะต้องนำเงินไปทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ความหมายหรืออาจจะมีคนคนนี้ซึ่งเราไม่ถูกใจเป็นศัตรูกับเรา เราก็จะต้องจำเป็นจะต้องเอาชนะเขาให้ได้นะคะ มันเป็นเป้าหมายสำคัญเลยค่ะ ตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของคนรอบข้าง บริวารหรือคนรอบข้างนะคะ ญาติพี่น้อง พ่อแม่คนสนิทเพื่อนฝูงต่างๆ หรือคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์ในชีวิตเรานะคะ ได้เป็นใบ Eight of Cup ค่ะ หรือเป็นใบหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นใบเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ เป็นใบแห่งการเริ่มต้นความสุขนะคะ ความสดชื่น น้ำทิพย์ชโลมหัวใจของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ช่วงนี้เขาก็มีแสงสว่างนำทางนำชีวิต ให้ชีวิตได้เจอกับสิ่งดีๆแล้วค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งความปรารถนาของคนที่เกิดในราศีเมษประจำเดือนตุลาคม ได้เป็นใบ Ten of One ค่ะ หรือใบสิบไม้เท้าสิบกระทานะคะ ช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินกับปัญหาต่างๆ ภาระต่างๆที่คุณจำต้องแบกรับเอาไว้นะคะ มันเหมือนกับหลายๆเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของคุณ มันเป็นวิบากกรรมและอุปสรรค ทำให้เกิดความหนักอกหนักใจแล้วก็ไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตเลยนะคะ ช่วงนี้คุณก็จะรู้สึกว่าคุณท้อแท้กับ ตัวเองนะคะ ขอให้คุณได้มีกำลังใจเดินผ่านไปก่อนนะคะ อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในอนาคตค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ เป็นตำแหน่งของโชคลาภค่ะ โชคลาภได้เป็นใบ Ten of Cups ค่ะ เป็นใบสิบถ้วย เป็นใบความรักที่มีความสมหวัง มีความเพอร์เฟกต์ในเรื่องความรัก ความรักคู่รักหรือคนในครอบครัวของคุณก็มีความอบอุ่น แล้วก็มีความสุขกับคนในครอบครัวนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องในเรื่องของความสุขและความรักของคนที่อยู่ในครอบครัวนะคะ ทุกคนมีความสุขและแฮปปี้ค่ะ สรุปกงล้อจักรวาลของคนที่เกิดในราศีเมษประจำเดือนตุลาคม หกสี่ นี้นะคะ ได้เป็นใบ Knight of Cups ค่ะ หรือแปลว่าเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวนะคะ บุคคลซึ่งมีหน้าตาดี ผิวพรรณดี ฉีดน้ำหอมแต่งตัวดีดูแล้วดู เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็อัธยาศัยไมตรีที่ดีนะคะ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนรายล้อมค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณได้เป็นใบนี้นะคะ หมายถึงเสน่ห์ต่างๆ ที่คุณมีก็ทำให้มัดใจใครหลายคนที่อยู่รายล้อมคุณนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆทำให้ชีวิตคุณได้มีความชุ่มฉ่ำกับชีวิตนะคะ มีความชุ่มฉ่ำกับความรัก แล้วก็เป็นสิ่งดีๆที่คุณสามารถจะพัฒนาความรักเสน่ห์ของคุณให้กลายมาเป็นสิ่งที่สร้างงานสร้างรายได้ และก็ทำให้คุณมีความสุขขึ้นได้ค่ะ ในตำแหน่งต่อมาเป็นตำแหน่งของอนาคตนะคะ เป็นใบสุดท้ายของการเปิดไพ่กงล้อจักรวาลสำหรับคลิปนี้นะคะ ได้เป็นใบ The Hangman ค่ะ หมายถึงใบดวงตกหรือใบห้อยหัวนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบในชีวิตนะคะ หากวันนี้เราเจอสิ่งไม่ดี และในวันเดียวกันเราอาจจะพบกับสิ่งดีๆได้เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้น The Hangman ก็เป็นหนึ่งในคำบอกกล่าว คำบอกเล่าว่าชีวิตของคนเรานั้นมีขึ้นมีลงนะคะ ให้รู้จักการให้ทาน การทำบุญ การสร้างบุญบารมี เพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณไม่ต้องตกต่ำนะคะ คุณอาจจะไม่เชื่อว่าบารมีหรือพลังพิเศษบางอย่างที่นอกเหนือจากธรรมชาติสามารถพลิกชีวิตของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณได้ใช้บุญบารมีในการนำทางให้ชีวิตได้เดินต่อไปข้างหน้านะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และชีวิตของคุณก็จะได้เจอกับสิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Angela หกห้าหกห้า WorldClass ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ